เราเนี่ยทำแบบโปร่งใสถูกต้อง
สงครามเนี่ยมันมีแต่ความสูญเสีย
เรียกว่าสร้างอำนาจต่อรอง
ถ้าพรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นรัฐบาลจะมีนโยบายยังไงเกี่ยวกับความขัดแย้ง ‘ไทย-กัมพูชา’ คะ
ความขัดแย้ง ‘ไทย-กัมพูชา’ เนี่ยคือ คือสิ่ง สิ่งที่เอ่อมันผูกพันกันมันก็คือมาจากเรื่องของสแกมเมอร์เนาะเพราะฉะนั้นเราก็มีความจำเป็นที่ต้องจัดการเรื่องนี้ต่อไป หากสแกมเมอร์หมดผมคิดว่าความขัดแย้งเนี่ย <laughs> ลดลงอยู่แล้วโดยธรรมชาติแล้วก็ความขัดแย้งมันเกิดขึ้นจากเรื่องนี้แน่ๆ เอ่อ เราจะแก้ยังไงนะฮะหนึ่งคนทั่วโลกได้รับความเดือดร้อน แล้วอยู่ใกล้กับเราอ่ะ เรารู้ว่าแหล่งที่มาอยู่ใกล้กับเราเราเป็นพี่ใหญ่ได้พอเราเป็นพี่ใหญ่ปุ๊บ ชวนทุกคนเข้ามาแน่นอนว่าการ track เส้นทางเงินคุณทำยังไงคุณจะทำเรื่องเกี่ยวกับ beneficial ownership ยังไงที่จะทำให้เห็นว่ามีเส้นเงินมาจากต่างประเทศมาที่นี่ทุกประเทศพอมาร่วมกันเขาจะเห็นละ เขาจะเห็นแล้วว่า เราเนี่ยทำแบบโปร่งใสถูกต้อง เรื่องนี้ อาจจะเรียกชื่อเล่นว่าโลกล้อมกัมพูชา อย่างเงี้ยนะเพราะว่าการที่เราสามารถทำให้ทุกคนเห็นทุกอย่างทั้งเส้นทางการเงินทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นการถูกลุกลานก่อนหรือหลังอย่างเงี้ย รายงานผ่านทางกระทรวงต่างประเทศจะเป็นทางการ และแน่นอนว่าเรื่องอธิปไตยก็ต้องทำขนานกันไปนะก็ให้อำนาจของพี่น้องทหารนะครับทางภาคความมั่นคงเนี่ย ลุยตรงนี้ไปแต่ในขณะเดียวกันเราก็เราก็ต้องเซฟชีวิตของพี่น้องทหารแล้วก็ดูเรื่องความปลอดภัยของคนที่อยู่ตรงนั้นด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เองอ่ะคือสิ่งที่เรามีความจำเป็นต้องทำก็คือว่าเป็นพี่ใหญ่ในการปราบปรามตรงนี้ให้อ่าให้หมดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือไม่มีความขัดแย้งไหนอ่าที่ไม่จบลงด้วยการเจรจาเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องทำขนานกันไปเรื่อยๆนะครับว่าทำยังไงถึงจะสามารถที่จะคืนสันติสุขลงมาให้เร็วที่สุด เพราะว่าเรื่องนี้ความสำคัญมันคืออย่างนี้ประเทศไทยอ่ะจุดเด่นของเราคือเราอยู่ตรงกลางของ Southeast Asia การเชื่อมโยง connectivity กับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นจุดเด่นของเราหากวันนี้เราเชื่อมโยงไม่ได้เศรษฐกิจเราก็ไม่ฟื้นเพราะว่าโรงงานหนึ่งตั้งอยู่ที่ประเทศไทยอ่ะ supply chain เขาอยู่รอบๆหมดเลยบางทีไม่อยู่ในไทยด้วยการที่เขาสามารถนำ supply chain เขาเข้ามาทางเส้นทางปกติได้ทางด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้ได้เนี่ยทำให้ลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะและทำให้เราสามารถที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องชายแดนเป็นเรื่องเศรษฐกิจด้วยในตัว เรื่องความมั่นคงของประเทศ การที่เรามีความสงบคนก็อยากเข้ามาลงทุน การเงินก็ดีขึ้นนะความปลอดภัยลูกหลานแล้วก็ดีขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นส่วนที่มันเกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดแล้วก็มีความจำเป็นที่ต้องบริหารจัดการแล้วก็ให้จบให้เร็วที่สุด
อืมก็คือปรับสแกมเมอร์แล้วก็มีเรื่องของอธิปไตยที่เป็นเรื่องของกองทัพใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องการทูตแต่ทีนี้ในเรื่องของปฏิบัติการทางการทหารนะคะแน่นอนว่ากองทัพมีความเชี่ยวชาญแต่รัฐบาลพลเรือนจะทำงานร่วมกับกองทัพในส่วนนี้ในการร่วมกันกำหนดนโยบายยังไง
ใช่ใช่ แน่นอนแน่นอนว่าแน่นอนว่าต้องมีการพูดคุยกัน แต่ทีนี้กลไกเราก็มีอำนาจเรื่องการตัดสินใจอยู่แล้วนะโดยโดยธรรมชาติก็สนับสนุนในเรื่องที่ คนที่เขาเชี่ยวชาญตรงนี้เขาทำได้ดีอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะทำดำเนินการในเรื่องเกี่ยวกับอธิปไตยนะครับก็ให้อำนาจของ พี่น้องทหารที่เขามีบทบาทหน้าที่อยู่แล้วตามรัฐธรรมนูญนะนี่ก็ ก็ตรงไปตรงมาแล้วก็อธิปไตยของเราเนี่ยถ้า แรงมาก็ต้องก็ต้องกลับให้ถูกสัดส่วนเหมือนกันฮะ
สันติภาพที่แท้จริงของคุณสีหศักดิ์เนี่ย ความหมายคืออะไรแล้ว how to ครับการที่เราจะไปถึงจุดจุดนั้นได้เนี่ยคนอยากรู้ว่ารูปธรรมของมันเนี่ยวิธีการคืออะไรครับ
คือ เอาเอาเป็นแบบประเด็นเลยนะครับ
ครับอืม
สันติภาพไปสู่สันติภาพเนี่ย
อืม
ก็อย่างที่ปรากฏอยู่ในไอ้ ปฏิญญา ร่วมระหว่าง ไทยกัมพูชาเนี่ยที่เราลงนามที่
ครับ
กรุงกัวลาลัมเปอร์เนี่ยก็คือ เราต้อง ลด อาวุธหนักถอนอาวุธหนักตรงชายแดนอันนี้
ครับ
สองก็คือเรื่องของทุ่นระเบิด
อืม
ต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิด
ครับ
สามก็คือเรื่องของการ แก้ไขปัญหาสแกมเมื่อสแกมมันก็มีผลกระทบต่อประเทศไทย
ครับ
แล้วก็เรื่องของการลุกล้ำนะครับ ต้องบริหารจัดการพูดคุยกัน ตกลงกันปักปันเขตแดนให้ชัดเจนอย่างเงี้ยนะอันนั้นก็คือ แก้ไขปัญหา ที่เราประสบอยู่
ครับ
แต่ถ้ามองต่อไปเนี่ยมันก็คือเราทำยังไง ที่เราจะเชื่อมโยง ทางการค้าการลงทุน เชื่อมโยงเส้นทางคมนาคม ให้ไปมาหาสู่การมีการค้าการลงทุนมากขึ้น เพราะในที่สุด การความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนเนี่ย ก็คือประเทศ ทั้งสองเนี่ยได้รับผลประโยชน์จากความสัมพันธ์ ความร่วมมือที่มีต่อกันอันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่เรามุ่งสู่ แต่เราจะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก่อนก็คือ ความขัดแย้ง
ครับ
นะครับ การ การปะทะกัน
ครับ
นะครับการสู้รบระหว่างกันเนี่ย
อืม
ทำยังไงให้มันยุติและยัง เมื่อมี ตอนนี้มีการหยุดยิงเนี่ย ทำทำยังไงให้มันการหยุดยิงที่ยั่งยืน
ครับ
ไม่มีการยั่วยุกันซึ่งที่ผ่านมาเขาก็ยังมี เหตุการณ์อะไรที่เราถือว่าเป็นการยั่วยุเช่นยิงข้ามมาฝั่งไทย
ครับ
เห็นไหมเขาจะอ้างว่าเป็นอุบัติเหตุเนี่ย
อืม
เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริงป่ะแต่ก็ข้อดีคือเขาได้แสดงความเสียใจ หรือการที่รัฐมนตรีอาวุโสเขาเนี่ย มากล่าว แทรกแซงการเมืองของเรา ใช่ไหมบอกถ้าพรรคภูมิใจไทยมาสงครามแน่นอน
ครับ
นะ ถ้าให้ดีก็ ขอเป็นพรรคประชาชนหรือพรรคเพื่อไทยแล้วกัน เราจะได้มีความร่วมมือซึ่งอันนี้มันเป็นหนึ่ง
<chuckles> ครับอืม อืม
คือผมไม่ได้มองว่าภูมิใจไทยได้เปรียบจากคำกล่าวอย่างนี้เพราะปกติมันก็น่าจะได้เปรียบใช่ไหม เพราะว่าคนไทยก็จะเห็นแล้วว่าไอ้ คนเขาเพราะเราเป็น พรรคที่รักชาติ เขาถึงไม่ค่อยชอบใช่ไหมครับแต่ประเด็นของผมคือว่าเขาไม่ควรจะเข้ามาแทรกแซงในกิจการ ภายในของเรา ในการเมืองของเรา
ครับ อืมอันนี้ถามสั้นๆนี้เลยครับว่าถ้า ภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาลเนี่ยมั่นใจว่า ประเด็นกัมพูชาจะจะจบ ไหมครับ
มันไม่ใช่ไทยฝ่ายเดียว
อืมครับ
มันอยู่ที่ฝ่ายเขา
ครับ
แต่เราดำเนินนโยบายมาอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า เขาเห็นแล้วว่า ไอ้เส้นแนวทางที่เขาดำเนินมา เส้นทางที่เขาเดินเนี่ยก็คือความ การท้าทายประเทศไทยต่างๆเนี่ย มัน มันไม่มัน นำมาซึ่ง ความสูญเสีย
ครับ
สงครามเนี่ยมันมีแต่ความสูญเสีย ผมก็ตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นเนี่ยผม คำถามที่ผมถามฝ่ายกัมพูชา เรามีสองเส้นทาง เราจะไปเส้นทางไหน
อืม
เส้นทางของความร่วมมือ และเส้นทางสันติภาพผลประโยชน์ร่วมกันหรือจะไปเส้นทางของ ความขัดแย้ง การต่อสู้ ความสูญเสียแต่ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ครับ
แต่เราก็พร้อม <laughs> เขาจะไปเส้นทางนั้น
อืม ครับ
มันอยู่ที่เขา นะครับ
ถามสั้นๆนี้เลยนะครับคือเชื่อตัวเองเชื่อมั่นไหมว่าถ้าสมมติถ้าคุณเท้งได้เป็นนายกเนี่ย
อืม อืม
จะจบ สงครามหรือว่าจบความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาได้
เอ่อ
อืม
จบได้ไหมจบได้แน่นอนแต่ว่าจบในระยะไหนไม่มีใครในโลกนี้ตอบได้แน่นอนเช่นเดียวกันแม้แต่ตัวผมหรือใครก็ตาม
อืม อืม ครับ อืม ครับ
นะครับที่บอกว่าจบได้แน่นอนเนี่ยเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับต้องบอกว่าเอ่อถ้าเรามองว่า เอ่อประเทศไทยกัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่แยกออกจากกันไม่ได้
อืม
แล้วปัญหาเรื่องความขัดแย้งชายแดนเนี่ยนะครับเป็นปัญหาที่เกิดก่อนหน้านี้นะครับมาเอ่อระยะเวลานานแล้ว
ครับ
นะครับหลายสิบปีแล้วนะครับแล้วยังไงก็ตามแต่ ในเมื่อประเทศแยกออกจากกันไม่ได้นะครับแล้วมันก็เป็นปัญหาที่เคยเกิดมาแล้วเนี่ยยังไงก็ตามมันก็อาจจะเกิดเหตุปะทะเป็นระลอกแบบนี้ต่อไปในอนาคตนะครับมันเลยไม่มีใครตอบได้ว่าจะจบเมื่อไหร่แต่ถามว่าต้องจบได้แน่นอนเพราะว่า ประเทศอื่นๆทั่วโลกในประเทศเนี้ยก็มีปัญหาเรื่องชายแดนไม่ต่างกับไทยกัมพูชาแม้แต่ไทยกับประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆนะครับแล้วหลายๆประเทศเขาก็สามารถจบเรื่องของเขาได้
อ่า อืม
ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นจีนรัสเซีย
ครับ
โอ้โหมีพรมแดนยาวกว่าเราเยอะเลยแต่สุดท้ายพอภูมิรัฐศาสตร์โลกมันเปลี่ยน
เออ
พอเขาเรียกว่าอะไรดีนะเขาอาจจะมีโจทย์ทางการเมืองมีประโยชน์ร่วมกันมีจุดร่วมกัน ที่เขาจำเป็นจะต้อง เดินไปด้วยกันเนี่ยการเคลียร์ปัญหาชายแดนระหว่างจีนรัสเซียก็กลับมาเดินหน้าได้อย่างรวดเร็วเพราะนั้นโจทย์ตอนนี้ ภาพใหญ่ๆเลยนะฮะในระยะยาวเนี่ย คือทำอย่างไรให้ ไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ยกตัวอย่างอย่างเช่นไทยและกัมพูชาเนี่ยครับเรามีโจทย์ร่วมกันได้ในระยะยาวเนาะนะฮะอันนี้คือโจทย์ไกลๆส่วนระยะสั้นนะครับหลายๆคนอาจจะถามเรื่องระยะสั้นแล้วจะแก้ยังไงนะครับจริงๆต้องบอกว่าเครื่องไม้เครื่องมือทางการทหารเนี่ยถือเป็นเครื่องไม้เครื่องมือหนึ่งทางการทูต
อืม อืมอืม
เรายังมีเครื่องไม้เครื่องมืออย่างอื่นนะครับที่จะเอ่อเรียกว่า สร้างอำนาจต่อรองนะครับหรือบีบให้ทางกัมพูชาเนี่ยยอมกลับเข้ามาเจรจากับไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์นะครับหรือว่าการเก็บกู้วัตถุระเบิดทุ่นระเบิดต่างๆสองอันเนี้ย ทั่วโลกทุกประเทศทั่วโลกให้การสนับสนุนไทยและอยู่ข้างไทยแน่นอน นะครับแล้วเราเองก็ได้รับทราบข่าวกรองมาเบื้องหลังนะครับจากการทำงานผ่านกรรมาธิการนะครับอย่างเช่นกรรมาธิการของคุณรังสิมันเนี่ยความมั่นคงนะฮะ เอ่อก็พบว่าได้รับทราบข่าวมาว่าเงินทุนสีเทาที่ได้จากการหลอกลวงผ่านแก๊ง call center เครือข่ายสแกมเมอร์เนี่ยครับเอ่อบางส่วนเนี่ยนะครับถูกเอาไปซื้ออาวุธผิดกฎหมาย
อืม
นะครับมาให้กับรัฐบาลกัมพูชาในการโจมตีประเทศไทยเพราะนั้น ในด้านหนึ่งนะครับในขณะที่กองทัพทำหน้าที่ปกป้องประเทศอย่างเต็มที่นะครับเราเอ่อขจัดภัยคุกคามเฉพาะหน้านะครับทำลายเป้าหมายทางการทหารของเขาอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยแต่อีกด้านหนึ่งยังทำยังไงเพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงของเขาในระยะยาว
ครับ
ไม่ให้เขามีเงินมาซื้ออาวุธมาโจมตีประเทศไทยก็พุ่งเป้าไปที่ เครือข่ายสแกมเมอร์ call center ในประเทศกัมพูชา
อื ม ครับ
ซึ่งจะเป็นยุทธศาสตร์ที่ทำให้โลกเนี่ยล้อมกัมพูชาและอยู่ข้างไทยได้ครับ
อืม